ตายเลยมาเตะหนังคนเดียววุ้มหมด
สุขสบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
เอฟ ซีทุกๆท่านเนาะอยู่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทย
สบายดีปะลุง
อยู่ลาวก็อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยอ่ามามื้อนี้มาพบพ้อกับแม่ใหญ่เขียวอีกกับอาเต้
นี่แหละ
หมู่อาเต้อีกหลายๆคู่หลายๆคนเพิ่นมาหลินอาเต้เนาะบ่ไอ้โจ้
เครื่องเทศนะ เป๊ะ
แม่ใหญ่สิถามไอ้โจ้ไอ้
โอ๊ย สู้นี่แหละมันเงียนเนี่ยเออ
ไอ้ซับ ไอ้เป้งพากันมาหยังลูก
มาลิมาลิ
มาหลินน้ำผู้ใดอะน่ะ
มาลิน้ำน้องอีมาลิน้ำน้องเต้
อืม น่ะใส่สบายดีนะแม่ลูกสบายกันสบายดีนะบ่
สบายดีป่าลุง
อวยมาพี่ลูกมามา
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุงป่าลุง
อืมขอบใจละลายๆลูกขอบใจละลายๆ
สบายดี
อืม
ป่าลุงได้กินลูกแข่งโอ้ยมันมัน
เต้นน้อยเอ้ย
ไปสี่พันแล้วป่ะ
เต้นน้อย
เป็นก็คือแห้งเลย
เต้นน้อยเอ้ยเลี้ยมาเบิ่งดูลูก
จะซิ่งแห้งแล้วแป้
เลี้ยหารถระบาดนี่น่ะน่ะเห็นแล้วบ่รถน่ะเอ้า
เอา
อืม
เรื่องก็คือแห้ง
ค่อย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 
เอาแบบว่ามึงจังหวะ
<coughs> ได้รถมาขี่นะมันไออีไอน้องเต้น่ะคอยไปคอยมาลูก
โอ้โห
จูงแลนเลยพี่น้องเอ้ยหมู่มาหลินนำหลายคู่หลายคนบาดนี่อืมหมู่เพิ่นมีแต่หมู่ผู้อายุแก่กว่าเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นถือว่าเพิ่นน้อยกว่าหมู่นะการเขาใหญ่แล้วอายุสี่ปีห้าปีแล้ว
ไปประตูแม่ไปประตูแม่
อืม
ไปประตูแม่ไปประตูแม่
ป้าโต
จอดเนียนจอด
คอยขี่เด้อลูกคอยขี่เด้อ
มาเป่งมันชิง
อืมคอยขี่คอยขี่
จอดเนียนจอดเนียนโอ้ย
อืม บ่ต้องขี่ไว้เด้อลูกคอยเด้อลูกเด้อ
โอ้ ย
<coughs>
ไอเจ็บ
อืม
จอดเนียน
อ่าตัวพ่อหมู่พี่น้องเอ้ยอืม
เป่งคันเซอร์
เด็กพ่อหมู่เด็กพ่อหมู่
โอ้ ยขี่แห้ง
อืมนั่นๆๆแล่นตามก้นล่ะพู้น
นั่นแป้งขี่แห้งเลย
อืมคอยคอยเป้งเอ้ยตัวจะถีบไว้อย่ามันตำน้องลูก อืมคอยคอยคอยลูกลาเอ้ย
ไกลประตูไกลประตูไกลประตู
คอยคอยคอยลูกคอยคอย
ไกลประตูไกลประตู
เพิ่นถีบไว้นำหมู่บ่เป็นพี่น้องเอ้ยได้แต่แล่นใส่คันนั้นคันนี้อยู่
ไปโรงพยาบาลไอ้โรงพยาบาล
คอยไปคอยไปไอ้เป้งเอ้ยคอยคอยลูก <coughs> อ่ะส้มต่อพี่น้องเอ้ยอาเต้ไปละบาดนี่ ฮักเอารถขึ้นมา บ่ทันหมู่พี่น้อง <laughs> อืม คอยคอยคอยทำตามน้องลูกคอยคอย มันสิตามน้องได้
เฮ้ยนั่นแป้งนะเกือบตั้ง
อวยออกตีลูกหล่ะอวยออกอวยออกอวยออก อืมอวยออก อวยออกไปคอยไป อืม
อีมา
ก็คอยไปลูก
เตะมาเตะ
คอยคอยคอยลูกคอยคอย
โอ้
ยันตามน้องเด้อลูกเด้อคอยไปตัวผู้ใหญ่เด้อลูกเด้อ
มาเตะ
เบิ่งดูน้องถีบก็บ่ไปผู้อึอะอึอะอยู่
บักเตะครึ่งหมูแพ้
จักไป
บอกแพ้แล้ว
โอเค มันตีนน่ะเด้ป้ามันตีนบ่เวบแล้วมันตีนมันบ่คุ้งเพิ่นครึ่งรถบ่เป็นบาดนี้ <laughs> ยายเอ้ยเฮ็ดหยังยาย ป้าตัวใหญ่ ยายเงิง
ง่ายฮุบบักบกพี่น้องเอ้ย
ฮบฮบพี่น้องเอ้ย
ว่าฝนสิตกไปฮุบ
เออๆอ่ะส้มไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยอืมเบิ่งลูกเบิ่งหลานอ่าอุ้ยจนลายหูลายตาเนาะ <laughs> อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พระเอกซ่องมาอีกแล้วอาเต้น้อยมาอีกแล้ว สิจูงรถแล่นแล้วเนาะ <laughs> อ่าโทๆๆๆลงเลย
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> เอาๆจูงแล่นเลยพี่น้องบัดนี้เอาๆๆถีบบ่ได้ <laughs> ถีบบ่ได้จูงแล่นแล้วบัดนี้จักตาตาดไปแล้วไปแล้วไปแล้วพู้น
ที่เปลี่ยนรถ
<laughs> เออ คอยลูกเด้อคอยเด้อ <coughs>
โอ้โห
คอยคอยคอย <coughs> คอยคอยคอยลูก เป็นบ่อนหลินบ่อนแซวเด็กน้อยเนาะพี่น้องเอ้ย ไอ้สับกินหยังลูก
เปลี่ยนรถที่เจน ไปแล้วมันตกมือเตะเด้อเอามามันเจนฮะมันที่เปลี่ยนรถนี่ มันขี่เนี่ย
กินหยังกินบ่หุงบ่สุกบ่ลูก
เติมน้ำมันให้หน่อยสิ บักเต้ไปขึ้นเติมน้ำมันเด้อ ไป ถ้าเติม
นั่น
บักเต้ไปขึ้นเติมน้ำมันเติม
โอ้
นะเด็ดโก เฮ้ย ลืมเลย
อ่าฮะ
ลืมตัวมือ
โอ้เฒ่าแก่เติมน้ำมันบ่ลูกอันนี้บ่ เออเฒ่าแก่เติมน้ำมันอ่ะทักทายกับน้องนะแม่ลูก ทักทายพ่อแม่พี่น้องนะแม่ลูกผู้เติมน้ำมันนะไส
ตบมือ
อืม
เติมน้ำมันตึ๊ดตึ๊ดตบมือ
น่านึกเติมน้ำมัน
เป๊กเป๊กเป๊ก เป๊กเป๊กรีบรีบรีบ เป๊ ก ตุ้ม ติ๊กติ๊กติ๊ก
อืม
แล้วก็
อืมได้โก
โอ้ยลืมบ่ ลืมเดี๋ยว
อ่าสบายดีไหมลูก ละ
จืด
เดี๋ยวซะก่อน
ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็
อย่าพาไว้ลูกอย่าพาไว้
ตึกตึกดี ตุ้ม
อ่ะสบายดีไหมลูกหล่ะสบายดีงามๆลูกหล่ะหล่าท่านได้เห็นนะฮะ
สวัสดีปะทู
เออ
บ๊ายบาย
เออ หล่าเป็นคนขายน้ำมันบ่ลูกบ่
เออเออ
เออ เสียเต้ อาเต้น้อยขายน้ำมัน ขายน้ำมันให้อ้ายแต่ละคันรถแต่ละคัน
อันน่ะ ตุ้ม ตุ้ม ไปไปไปตึกตึกตึก
อย่าตำอย่าตำกันลูกอย่าตำกันอย่าตำกันคอยๆลูกคอย โอ้ น้องเป็นผู้กวดกาเบิ่งดูผู้ โอ้
เด็กเขาไปบ่ได้
อืม รถหลาไปบ่ได้มันเป็นหยังลูก มันผืดบ่
เออ
อ่าอ่าขึ้นบ่ลูกขึ้นขึ้นขึ้น อ่าอ่าคอยคอยลูกคอยคอยไปอีกแล้วไปอีกแล้ว คอยถีบลูกคอยถีบ ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เพิ่นมีหมู่หลายเพิ่นม่วนพี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นมาหลินนำ ไอ้โจ้ไอ้มิสับ ไอ้เป้ง มาหลินนำ จะมาม่วนเอาว่าสั่นบาดนี่ คอยเด้อลูกเด้อตำ ตำน้องได้ลูกตำน้องได้ ตำน้องได้น้องเฮียนขี่รถนะ
เก่งเก่ง เก่งไร
เก่งเลยได้ ใครแน่ล่ะ หอดซ้ายละฟูฟูฟูพี่วี่พี่วี่พี่น้องเอ้ย มา คอยคอยคอยลูก ลายหูลายตาลายหูลายตานำ <laughs> คอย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 เบรกเบรก อามามาหอดนี่พี่น้องเอ้ย โจคลิปเปลี่ยนในก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาเต้แม่ใหญ่เขียวเนี่ยเด้อเพราะเป็นกำลังใจพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ให้แม่ใหญ่เขียวแม่ใหญ่เขียวยอมรับ ให้อยู่ดีมีแห้งไปทุกๆท่าน
ใช่
ท้ายสุดขออวยไสให้พร เอฟ ซี ทุกๆท่าน จงอยู่ดีมีแฮงอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรือง
อ่าน อ่านมันช่าง
<laughs> ยกขึ้นป้าเอ้ย สบายดีบายบายลูกบายบายสบายดีบายบาย
ไปคอยไปลูกคอยไปอย่าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
สบายดีบาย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 ลูกอ่ะโอ้ยวนน้ำหมูลายพี่น้องเอ้ย